สวัสดีตอนเช้านะคะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ กับพังใบเฟิร์นนะคะ วันนี้ โอ้ยทำไมกล้องไม่ค่อยชัดเลย อาบน้ำถูตัวนะคะ <laughs> ทางนี้ล้างแค่หน้าก็พอนะคะ ทางนี้ ทางนี้ชอบถูมากเลย โอ้มันมาก คันคันนะคะ คัน ไหนควานชิด ตาเป็นอะไร <laughs> ดูตาวันนี้ปีกับตาควานชิด <laughs> ไหนมาดูใกล้ๆหน่อย เป็นอะไรมา
มันใหญ่เนี่ย
<laughs> เป็นอย่าง ฮะ
แม่ง
ตัดหญ้านะ
แม่ง
ไปตัดหญ้ามานะ
โหแต่มันคือ
แต่เมื่อคืน <laughs> คือคอยคือพอเห็น โอ้ยทางนี้ก็พอทางนี้ เอา เอา เล่นกันใหญ่เลยนะคะ อืม ให้เล่นน้ำนะคะ วันนี้ เล่นถูตัว ดูพี่เฟิร์นถูจนแดงหมดแล้ว ถูหนุนจนหน้า ไอ้นี่ถลอกเลย เลือดออกเลย เอาละ เอาให้สบายใจละ เอา มีการโปรยน้ำมาอีก เอาที่พี่เฟิร์นจะสบายใจเลย ทางนู้นกลัวน้ำนะคะ นู้นเป็นโรคกลัวน้ำ ดูพี่เฟิร์น โอ้โห โอ้โห แผ่นดินไหว แผ่นดินสะเทือน เอาละ เอาละ อืม เต้าขึ้นบ้างไหมเต้าอ่ะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลย บางวันมองดูก็เหมือนเต้าใหญ่ บางวันมองดูก็ยังเหมือนเดิม อืม โอ้โห โอ้โห กลางแขนกลางขา สบายใจเขาละ ถูให้สบายใจ โอ้ยพี่เฟิร์น ดูพี่เฟิร์นถูจนหน้าขาวหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมพี่เฟิร์น เราคนสะอาดเนาะ ไม่เหมือนประกายดูสิ ประกายอะมีแต่ดินเลยไม่ยอมถู กลัวน้ำนะคะประกาย เอาตีหางด้วยนุ่น อย่าตีหางพี่เฟิร์น หางขาดหางหลุดหมดแล้ว ตัวดำเลยนะคะ หูขาว หน้าขาว จะเป็นช้างเผือกอยู่แล้ว ถูเกิน <laughs> มันมากในเช้านี้ของพี่เฟิร์นนะคะ ความสุขของพี่เฟิร์น วันนี้ตาควานชิด <laughs> ชวนน้องมาเล่นน้ำหน่อยเฟิร์น ดูสิน้องเขาไม่อยากเล่นเลยอะ ประกายไม่อยากเล่นน้ำเลย อยากเล่นดินอย่างเดียว พอใจหรือยังคะพี่เฟิร์น เนี่ยจะมีเสียงคำรามอีกเด้ นี่ควานชิดอยู่นี่ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะคะ ถ้าควานชิดไม่อยู่นี่ เตะขาหลังเตะขาหน้า เอ้ยเนาะ ดูก้นพี่เฟิร์น <laughs> ฉายก้นพี่เฟิร์นให้ดู ปากกายมาสวัสดีค่ะก่อน นี่ พอหรือยังพี่เฟิร์น อย่ามาทับข่อยเด้อ แบนเลยเด้อ นี่เด้อ อันนี้ก็จกเขาอย่างเดียว จกเขาอย่างเดียว
ฮะ
ไปกลับที่ เสร็จแล้ว
ไป
กลับบ้าน โอ้ กลับบ้าน กลับหลัก
ไป เออ
พี่เฟิร์นถูเมื่อยแล้วนะคะ เมื่อยแล้วก็หิวด้วยทีนี้ สิ่งที่จะล่อพี่เฟิร์นกลับหลักง่ายที่สุดก็คือกล้วยกับอ้อย เนี่ย ประกายโรคกลัวน้ำ ดูผิวพรรณของพี่เฟิร์นนะคะ โอ้โห เต่งตึงไม่มีที่บุบเลยนะคะ ท้องพี่เฟิร์น เนี่ย เมื่อก่อนพี่เฟิร์นเป็นช้างลากไม้นะคะ เอ่อ แผ่น แผ่นใต้ท้องของเขาก็เลยแบบเหมือน เหมือนมันด้านนะคะ แล้วทีนี้เมื่อก่อนด้านกว่านี้อีกนะคะ แล้วทีนี้พอ เอ่อ หลายปีแล้วเนาะ ที่มาอยู่กับเราก็ เอ่อ แผ่นท้องเขาก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เมื่อก่อนมาแรกๆนะคะ แผ่นท้องมันจะเหมือนด้านเนาะ เอายังไม่จบอีก น้ำก็ไหล อืม ไหลนิดเดียวนะคะ ไม่สมใจ ไม่ ไม่เป็น ไอ เรียกอะไรนะ ไม่ทันใจพี่เฟิร์น เติมพลังก่อนพี่เฟิร์น เติมน้ำมัน น้ำมันนะคะ น้ำมันแพงด้วยพี่เฟิร์น อย่าเปลืองน้ำมันหลายเด้อ เติมน้ำมันให้พี่เฟิร์นก่อนนะคะ ดูหางวะ เอา ดูเขาถูวะ เอา สบายใจ ทางนี้ก็พอทางนี้นะคะ เอา กลิ้งเลยประกาย กลิ้งเลย เอาละ วันนี้ ผ่อนคลายความเครียด นู่น อย่าไปลื่นล้มอีกนะ
เอาลง
<laughs> อันนี้ชอบความเปื้อนความโคลนนะนี่น้ำไม่ชอบ นู่น ดูเขาทำ <laughs> ประกาย เอาละ เอา ตีลังกา เอา เอาให้สบายใจไปเลย แทงดินแล้ว ขนายจะหักวันไหนก็ไม่รู้นะคะ ชอบแทงดินเหลือเกิน นั่น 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 <laughs> อ่ะ ทางนี้ก็เติมน้ำมันนะคะ น้ำมันไหลช้าเพราะว่าน้ำมันแพง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ แวะเข้ามารับชมคลิปของครอบครัวช้างพังประกายแก้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ